มันดาลา flower คือการทำดอกไม้เป็นวงกลม เราเรียกสิ่งนี้ว่าวงกลมศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มันดาลาเป็นเครื่องมือในการทำสมาธิสำหรับผู้ที่นั่งสมาธิไม่ได้นะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยลดความฟุ้งซ่าน เพิ่มความผ่อนคลาย ละลายความเครียด และมีสติกลับมาอยู่กับตัวเอง เป็นกระบวนการหนึ่งที่ใช้ช่วยบำบัดอาการโรคซึมเศร้า หรือภาวะของเด็กพิเศษ เช่น โรคออทิสติก อยู่นิ่งๆไม่ได้กลับมาอยู่กับการทำดอกไม้หรือเป็นการระบายสีในวงกลมของมันดาล่าค่ะ
ให้เด็กๆ Singing Bowl มันคือเครื่องมือหนึ่งที่ครูเข้าใจนะ ช่วยให้เราดึงจิตเราให้กลับเข้าสมาธิไวขึ้น พอได้ยินปุ๊บมันทำงานกับสมองเลย แล้วก็ไปที่ brain wave เลย มันไปที่หูก่อนแล้วก็เข้าไปข้างใน แล้วก็เข้ามาแบบ heart อะแบบ ได้ยินเสียงอันนี้แล้วไม่มีปรี๊ดนะ ก็จะแบบได้ยินแล้วก็อ๋อใช่ค่ะ แต่อันนี้มันจะสั่นด้วย อันนี้วางไปบนตัวด้วย แต่ crystal bowl วางบนตัวไม่ได้นะคะ รอบๆได้ เพราะว่ามันเสียงคนละคลื่น อันนี้คือคลื่น 440 เฮิรตซ์ช่วยให้เกิดการผ่อนคลายระดับลึกที่ไม่ใช่การหลับโดยทั่วไป อันนี้คือจะหลับแบบทิ้งร่างแบบหลับ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่ามีอาจจะละเมออะไร <laughs> มีบ้างที่อาจจะละเมอครูหันมาเจอโมพอดี พอเราหลับปุ๊บจักระทั้งหมดทั้งมวลก็จะเริ่มทำงานเอง เริ่มปรับเริ่มหาสมดุลเอง อะไรที่ควรอยู่ก็จะอยู่ อะไรไม่ควรอยู่ก็จะออกไป
โอเค สวัสดีค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะที่ถามเรามาว่าทำไมเวลาที่เราฝึกโยคะ เราถึงฝึกเรื่องปราณนะคะ ปราณยามะนะคะก็แบบเหมือนลมหายใจนะคะ ปราณก็คือลมหายใจ ยามะก็หมายถึงการควบคุม เพราะฉะนั้นเนี่ยยามะปราณยามะก็คือการควบคุมลมหายใจนะคะ อันนี้และประโยชน์ของการที่เราฝึกโยคะเราได้อะไรจากการฝึกเทคนิคนี้ที่คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยทำไมเราต้องหายใจแล้วก็ฝึกโยคะในเรื่องของในที่เราพูดถึงเรื่องปราณยามะนะคะเพราะว่าปราณยามะเนี่ยประโยชน์ก็คือว่าจะทำให้เราหนึ่งคือประโยชน์ในทางจิตวิญญาณก็จะทำให้เราได้กลับมาได้อยู่กับตัวเองได้เกิดอยู่กับตัวเองนะคะแล้วพอเมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะลมหายใจของเราอะค่ะมีความสัมพันธ์กับเรื่องภาวะอารมณ์ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราก็จะใช้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวลักษณะการฝึกโยคะจะเป็นเปรียบเสมือนการเคลื่อนไหวการเป็นการฝึกสมาธิที่เคลื่อนไหวนะคะแล้วใจท่วงท่าของเทคนิคโยคะเนี่ยค่ะในการเคลื่อนไหวแต่ละท่วงท่าให้เรามีสติรับรู้ในการเคลื่อนไหวท่วงท่าเพราะนั้นลมหายใจที่เราฝึกไปในเทคนิคของโยคะนะคะของคนที่ฝึกโยคะเนี่ย ก็จะนำประโยชน์ของความสัมพันธ์ระหว่างลมหายใจที่สัมพันธ์กับภาวะอารมณ์เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของลมหายใจก็จะเป็นการปรับภาวะอารมณ์หายใจของเราอ่ะให้เกิดการสมดุลให้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของเรื่องลมหายใจยังมีอีกมากมายนะคะถ้ายังไงสนใจก็ มีโปรแกรมหน้าก็ลองมาฝึกกับเราได้อีกค่ะขอบคุณค่ะ